คือสตาร์ทอัพแน่นอนเขาก็จะมีไอเดีย
ค่ะ
แต่เขาก็จะไม่มีเงินมากเขาก็ไป pitch นำเสนอให้กับนายทุนเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
shark เขาก็จะฟังไอเดียของเราคนมา100คนแค่5คนที่ประสบความสำเร็จ ธุรกิจการส่งของเนี่ยมันบูมก็เพราะว่าอีคอมเมิร์ซในระดับหนึ่งการปรับตัวมันต้องมีการ differentiate ให้แตกต่าง อย่างเช่นของที่เป็นออนไลน์เท่านั้น พอปิดโควิดไปเนี่ยตอนนั้นก็คือรุ่งเพราะทุกที่ก็คือพึ่งในเรื่องของการขนส่ง
อย่าเริ่มทำสงครามราคา
ธุรกิจเริ่มเข้าสู่สงครามราคาเนี่ยมันตายกันทุกคนจนกว่ามันจะเหลือผู้ประกอบการคนเดียวครองตลาดอยู่ได้คราวนี้ก็สามารถที่จะขึ้นราคาได้
อา
อันนี้เป็นเกมยาวว่าถ้าใครทนได้มันก็อยู่ได้ แต่มันก็คือต้องสายป่านมันหนักมาก มันต้องคนที่ใจกล้าแล้วก็แกร่งจริง ๆ ที่สามารถอยู่ได้ใช่ไหมแล้วก็ท
อืม อืมุ
นหนาจริงๆภาครัฐเนี่ยควรจะตั้งคล้ายๆเป็น VC Venture Capital เนี่ยมาให้เงินทุน
อืม
Seed Money อะไรเงี้ย
อืม
ไทยเนี่ยมันติดเนี่ยฮะมันติดว่าการแมทช์กันระหว่างคนที่มีไอเดียกับนักลงทุนที่กล้าลงทุนและยอมความเสี่ยงเนี่ยมันยังไม่มี
อืม ค่ะ อืม
ลิงก์ตรงนี้มาก
ชวนนักเศรษฐศาสตร์คุยเรื่องหนังดีกว่า
ครับผม <laughs> ครับ
Mad Unicorn นะคะสงครามส่งด่วนโอ้โหฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือนอกเหนือจากหนังสนุกแล้ววันนี้เราอยากคุยก็คือว่าธุรกิจส่งพัสดุธุรกิจขนส่งแนวเนี้ยเหมือนที่ในหนังเป็นเนี่ยเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก
ครับ ครับ
Flash Express นะคะยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยธุรกิจนี้มันเป็นยังไงคะดร.เขาบอกเผาเงินแข่งขันดุ
ครับ ครับ
แต่มูลค่าแบบมันมหาศาลมากเลยเป็นธุรกิจปราบเซียนใช่ไหม
ธุรกิจถ้าเผื่อ เริ่มเข้าสู่สงครามราคาเนี่ย
อืม
มันตายกันทุกคนนะครับผมจนกว่ามันจะเหลือผู้ประกอบการคนเดียว
อืม
ซึ่งครองตลาดอยู่ได้คราวนี้ก็สามารถที่จะขึ้นราคาได้ก็เหมือนกับในหนังในซีรีส์เลยใช่ไหมตอนแรกที่ตัวเอกเขาเข้าไปแล้วก็ไปถามกับผู้เชี่ยวชาญว่าแบบว่า
อา ค่ะ ค่ะ อืม
การที่จะชนะทำยังไง แล้วเขาก็คิดขึ้นมาเองได้ว่าทุกคนไม่มีคนขายเก้าอี้แล้วเขาขายคนเดียวเนี่ยเขาก็จะสามารถขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้ตัวผู้บริหารที่ออกมาพูดคุยก็ตกใจก็
ค่ะ อา
ถามชื่อเลยว่าคุณเป็นใครเรียนอยู่คณะไหนถ้าลองไปดูจะเห็นภาพนะครับผมอันนี้เป็นเกมยาวว่าถ้าใครทนได้มันก็อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
แต่มันก็คือต้องสายป่านมันหนักมาก
ค่ะ
นะครับผมก็อย่างที่คุณอ๋อยว่าเลยพอทุกคนเนี่ยแข่งเข้ามามากคือธุรกิจการส่งของเนี่ยมันบูมก็เพราะว่าอีคอมเมิร์ซในระดับหนึ่งเนอะแล้วก็
ก่อนโควิดเนาะมันเริ่มมีมาเยอะๆๆแล้วก็
ก่อนโควิดนิดนึงใช่ใช่ก็คือตั้งแต่มีเรื่องของเดิมทีมันเป็น
อืม
Uber มาก่อนก็คือส่งเป็นแท็กซี่แต่ Uber ในเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่แล้วก็มาเป็น Grab ซึ่ง Grab นี่เริ่มรุ่งมาก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วพอปิดโควิดไปเนี่ยตอนนั้นก็คือรุ่งเพราะทุกที่ก็คือพึ่งในเรื่องของการขนส่งใช่ไหมฮะมาแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็พอธุรกิจก็เป็นอย่างนี้พอเห็นกิจการดีก็คนก็เข้ามามากขึ้นพอเข้ามามากขึ้นก็บีทกันนะฮะก็ใช้
ค่ะ ค่ะ อืม
price war พอ price war ก็ตายก็ขาดทุนกันทุกรายนะครับผมอย่างมี
ค่ะ
Flash Express ใช่ไหม KEX เนี่ยนะฮะก็ขาดทุนต่อกัน2ปี Ninja Van Best Express นี่ขาดทุนต่อเนื่อง4ปีซ้อนนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ Kerry อืม ค่ะ
SCG Express นี่ต้องปิดตัวเลย
อืม
นะครับผมมันบ่งชี้เช่นกันนะครับว่าความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันมีมากขึ้นนะครับผมนะแม้ว่าตลาดมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วก็โตประมาณ
อืม
12%นะครับผมก็เป็นภาพเช่นนั้นนะฮะฉะนั้นจริงๆเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยมันก็คือการปรับตัวมันต้องมีการ
ค่ะ
differentiate ให้แตกต่าง มีการ
อืม
ขนส่งของอย่างเช่นของที่เป็นออนไลน์เท่านั้นคนที่ยังอยู่ได้อย่างเช่น
ค่ะ
SPX Express ใช่ไหมของ Shopee Lazada อะไรต่างๆเนี่ยเขายังสามารถที่จะไปได้ก็เพราะว่าเขาส่งของที่เป็นของออนไลน์ของเขาเท่านั้นอะไรต่างๆ
ค่ะ คือเขามีแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซด้วยแล้วเขายังทำขนส่งเองด้วย
เขามีใช่ ใช่ มันก็เลยได้ตรงนี้นะครับผมนะก็คงเป็นภาพนี้ต้องมี
เออค่ะ
supply chain อะไรดีๆ หรืออย่างที่คุณอ๋อยได้ยกมาก็คือเรื่องกรณีของไปรษณีย์ไทยนะครับผมโอ้ยเขาก็ผ่านการ
ค่ะ ค่ะ
transform มาเยอะมากนะครับผมก็คือไปรษณีย์เนะก็อยู่คู่กับเรามา
อืม ค่ะ
140 กว่าปีมั้งนะครับผมก็ถือมาอยู่มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ขาดทุนมาตลอด
ค่ะ อืม
4,000 5,000 ล้านนะครับผมเพิ่งมาเริ่มที่จะคืนทุนได้นะฮะเริ่มกลับมากำไรประมาณ
ค่ะ
78 ล้านนะในปี 66 แล้วก็
อา
534 ล้านในปีล่าสุดนะครับผมหลักๆนี่คือเขาลดคนมหาศาลนะฮะจาก
ใช่ ค่ะ
42,000เหลือ 38,000 นะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายถึงกว่า
เออ
15%นะครับผมก็ทำอย่างนั้นแล้วก็หันไปหาเรื่องของรูปแบบการส่งใหม่ๆนะออนไลน์อะไรต่างๆ
ค่ะ อืม
มากขึ้นนะครับผมมีตัวเรื่องของเอกสาร
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นใช้ระบบออนไลน์ที่เขาเรียกว่า Prompt Post นะฮะก็ตัวนี้ก็ทำให้เป็นการจัดส่งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็ย่นในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเนี่ยทำธุรกิจที่เรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
Postman as a Service ก็คือเป็นการรับส่งของรับอะไรต่างๆ
ค่ะ
มากขึ้น แต่ว่ามีการ
อืม
tailor นะฮะและด้วยภาพที่เขามีที่อยู่มีฐานข้อมูลที่ใหญ่มาก
อืม connection ของบุรุษไปรษณีย์นี่คือที่สุด <chuckles>
ใช่ใช่ใช่คือเขารู้บางทีบางที่มันก็ต้องไปยังไงใช่ไหม
ค่ะ
บ้านเลขที่บางทีติดไม่แน่นอนหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ถิ่นห่างไกลทุรกันดารต่างๆ
ใช่ใช่เขาก็ยังเห็นภาพฉะนั้นการขนส่งของเขาเนี่ยก็เรียกว่าตัวการผิดพลาดเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยกว่าที่อื่นๆนะครับผมก็เลยเป็นเรื่องของการที่กำไรขึ้นมา
เขายังทำได้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการที่พยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่องการเข้าสู่เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยเข้าใจว่าเขาได้รางวัลที่เป็น
อืม อืม
most innovative brand ในเรื่องของโลจิสติกด้วยนะครับผมก็คงต้องติดตามดูนะครับผมว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างท้าทายนะฮะเข้าใจว่าอย่างธุรกิจไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาเอาอาจารย์เก่งๆจากจุฬานะฮะเขาเข้าใจว่าเนี่ยเข้ามาช่วยดูช่วยเป็นที่ปรึกษา
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ อื มๆๆ
มาเป็นผู้บริหารในองค์กรด้วยเหมือนกันทำให้มันก็เลย
ค่ะ
transform จากองค์กรเก่าๆในการมาเป็นของใหม่ได้ครับผมครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าโตสวนกับคนอื่นเลยเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องที่ค่อนข้างน่าศึกษาแหละว่าเฮ้ยที่แข่งกันดุๆเนี่ยทำไมเจ้านี้ยังถึงสามารถทำกำไรได้
ครับ ครับ
นะคะก็อย่างที่ดรเล่าเมื่อกี้เขาลดคนเขาปรับโครงสร้างมาแบบหนักหน่วงทีเดียว
ใช่แล้วก็เอา
นะคะ
innovation เข้ามาด้วยเทคโนโลยีครับ
อ่า ค่ะอย่างในเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพโมเดลสตาร์ทอัพหลังๆดูเงียบๆไปในบ้านเรา
ครับ
มันยังไงคะ
ก็ธุรกิจมัน
<chuckles> ยูนิคอร์นเราแบบเอ๊ะยังมีกี่ตัวแล้วตอนนี้มันน้อยมันไม่ได้แบบ
ใช่เดิมทีเข้าใจว่ามี2-3 ใช่ไหมฮะแล้วก็
มาเรื่อยๆอ่ะ อ่า สองสามตัว
2-3ตัวแล้วก็เงียบเงียบไปใช่เพราะว่า
แล้วก็ดูแผ่วลง ค่ะ
ก็อาจจะเรื่องของเศรษฐกิจโดยภาพรวมภาพใหญ่ด้วยที่มันลดลงนะครับผมก็รวมไปถึงตัวยูนิคอร์นอีกตัวเข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับคริปโตใช่ไหมฮะและคริปโตก็เนี่ยก็มี
อะฮะ ค่ะ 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 อาค่ะ ในช่วงที่ผ่านมามันแผ่วลง
ในช่วง ก็แผ่วลงแล้วก็มีปัญหารวมถึงเรื่องของการคุมเข้มของภาครัฐนะฮะก็เลยทำให้การเติบโตด้านนี้เขาค่อนข้างลำบากในระดับหนึ่งทั้งที่เราสตาร์ทมาก่อนเนอะนะครับผมรวมถึงเรื่องของ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมๆ ค่ะ
Express ตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็นภาพใหญ่ของเศรษฐกิจด้วยในมุมที่ผมมองนะฮะก็คือถ้านโยบายอะไรต่างๆ
อา อืม ค่ะ
มันเอื้อกฎระเบียบไม่มากนักว่าทำให้คนสามารถคิดขึ้นได้ในสตาร์ทอัพก็ขึ้นมาแล้วก็สามารถกำไรได้นะโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาที่กระแสของเด็กรุ่นใหม่ก็คือทำงานประจำน้อยลง
อืม อืม
แล้วก็หันไปทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์ต่างๆมากขึ้น
ค่ะ อืม
มีการคิดใหม่ๆ มากขึ้น บ้านเราเนี่ยไม่ได้ขัดสนในเรื่องของเงินลงทุน
อืม ค่ะ
แต่ว่าอาจจะขัดสนในเรื่องของอาจจะเป็นไอเดีย หรือว่าในเรื่องของ
อา นวัตกรรมแนวคิดต่าง
นวัตกรรมแนวคิดใช่รวมถึงเรื่องของกำลังซื้อ
ๆอืม
ฉะนั้นในเศรษฐกิจที่มันซึมเศร้ามันมีความเสี่ยงมากขึ้นนะฮะแต่บางทีก็อาจจะเห็นโอกาสในบางจุดได้ถ้าเผื่อเรามีแนวคิดที่ชาญฉลาดจุดประกายไฟอะไรต่างๆ
อืม อืม
ก็สามารถที่จะผลักดันขึ้นมาได้ครับผมครับ
ค่ะโมเดลของสตาร์ทอัพเนี่ยเป็นโมเดลที่น่าสนใจอย่างเคสกรณีที่มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนในสตาร์ทอัพเขาก็หวังว่าธุรกิจเนี้ยมันจะเติบโตได้ดี
ครับ ครับ ครับ
แต่ในวันที่โอ้โหสภาพของธุรกิจมันขาดทุนเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันยังไงคะดรอธิบายให้ฟังได้ไหมว่ารูปแบบของโมเดลของสตาร์ทอัพเนี่ยค่ะคนที่ลงทุนเนี่ยเขากระจายความเขายอมทนขาดทุนได้แค่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เขายอมที่ ครับ ครับ คือก็ต้องเรียนอย่างนี้คนที่จะลงทุนในสตาร์ทอัพนะครับ คือสตาร์ทอัพแน่นอนเขาก็จะมีไอเดีย
ค่ะ
แต่เขาก็จะไม่มีเงินมาก ส่วนใหญ่บางทีเขาก็ไป pitch หรือว่าไปนำเสนอให้กับนายทุนเนี่ยตามหลักนี่เขาเรียกว่า
อืม ค่ะอา
VC นะ Venture Capitalist นะหรือบางทีเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Shark หรือฉลามเขาก็จะฟังไอเดียของเรา
อา
เนื่องจากมีคนที่มีไอเดียเยอะ แต่ว่าเรื่องของการที่เขาจะสนใจลงทุน VC เนี่ยเขาก็จะมีน้อย
ค่ะ
ฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาเรียกว่า elevator pitch ด้วยซ้ำนะครับผมคือเหมือนนั่ง
อ๋อต้องพูดสรุปในลิฟต์ให้จบ
ในลิฟต์ลงใช่ลิฟต์ลง
อาลิฟต์ลงต้องพูดให้รู้เรื่องแล้ว <chuckles>
ตึกสูงๆก็ภายใน 1 นาทีต้องให้รู้แล้วว่าคุณทำธุรกิจอะไร คุณจะขายและได้กำไรได้อะไรยังไง ซึ่งถ้าเผื่อเขาเห็นว่าปั้งน่าสนใจปั๊บเขาก็ซื้อเลยนะครับผมอย่างถ้าเผื่อเราเคยดูตัวรายการอะไรต่างๆ
อืม อืม
Apprentice ให้คนมีไอเดียมาแล้วก็ VC มา pitch เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเห็นนะ ซึ่งคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยเป็นนะแล้วก็ดังด้วยนะใน Apprentice ซึ่งพอทำได้ไม่ดีหรืออะไรก็คุณโดนัลด์ทรัมป์ชอบบอก
ค่ะ อา
you are fired คุณโดนไล่ออกนะถ้าจำได้นะ
<chuckles> อ๋อ
แต่ถ้าดูในสถิติหรือในหลักการเนี่ยจริง ๆ แล้ว VC เนี่ยนะครับผมอัตราการประสบความสำเร็จของไอเดียที่มา present เขาแล้วเขาให้เงินลงทุนไป อย่างเช่นระดับ100 ล้านบาท100 ล้านดอลลาร์ในกรณีของอเมริกาอะไรเนี่ยอัตราคือแค่
อืม
5% พูดง่ายๆคือคนมา100คนมีแค่
อืม
5 คนเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ใน 5 คนนั้นอ่ะประสบความสำเร็จแบบมหาศาลบานตะไทเลยจนกระทั่งทำให้
อ๋อ
return กลับไปสู่เขาเนี่ยมหาศาลมาก ซึ่งก็คือคนที่สมัยตอน
อืม
Facebook เพิ่งตั้งใช่ไหมฮะ Twitter หรือว่าถ้าเป็นยุคนี้ก็คงต้องเป็นเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
AI อะไรต่างๆใช่ไหมที่มา
อา
present แล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้มากขึ้นนะครับผมฉะนั้นโอกาสแค่
อืม
5%เท่านั้นเนี่ยแต่ทำให้เขาสามารถอยู่ได้แล้วก็รวยได้เนี่ยก็เป็นเพราะอย่างนี้นะฮะก็คือแสดงว่ามันจะต้องสามารถที่จะสู้ได้
อืม อืม
แต่ถ้าเผื่อมาแล้วเขาเห็นภาพว่าเฮ้ยธุรกิจมันเป็น red ocean อย่างตัวการส่งของอย่างเงี้ยขนส่งอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็ยังทุ่มเงินทุ่มเงินบางทีถ้าไม่ไหวเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะถอนได้เหมือนกันนะครับผมหรือ
ขนส่งเออ ถ้าถอนก็คือจบ
ก็คือจริงๆก็คือตัดขาดทุนนะฮะด้วยโมเดลแบบนี้ธุรกิจแบบนี้มันต้องคนที่ใจกล้าแล้วก็แกร่งจริง
อืม
ๆ ที่สามารถอยู่ได้ใช่ไหมแล้วก็ทุนหนาจริง
อืม อืม
ๆ
อืม
จริง ๆ อย่างประเทศไทยคุณอ๋อยถามมาว่าแบบว่าเฮ้ยประเทศไทยสตาร์ทอัพนี่จะเติบโตได้ยังไงอะไรต่างๆเนี่ยก็มีไอเดียว่าภาครัฐเนี่ยควรจะตั้งคล้ายๆเป็น VC Venture Capital เนี่ยมาแล้วก็ให้เงินทุนให้
อืม
seed money อะไรเงี้ยแต่ประเด็นภาครัฐไทยเนี่ยมันติดเนี่ยฮะมันติดว่าเงินหลวงเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันนี้เป็นคำที่เขาใช้กันเลยนะคือ
อืม อืม อะฮะ
พูดง่ายๆว่าจะให้กระเด็นกระดอน
เอาไปอ๋อจะไปเสี่ยงแบบรอ 5%อย่างนั้นไม่ได้
เอาไปเสี่ยงแล้วก็ ขาดทุนไม่ได้แน่นอนฉะนั้นบ้านเราก็เลยเรื่องของการพัฒนาในแง่ของ
โอเค
innovation หรือว่านวัตกรรมมันเลยค่อนข้างน้อยไม่เหมือนกับจีน
โอเค ค่ะ
จีนนี่คือเขาทุ่มเงินแหลก
อืม
คือเขาให้เงินอุดหนุนกับธุรกิจ แต่อาจจะเป็นธุรกิจที่เริ่มโตขึ้นระดับหนึ่งที่เป็น star หรือว่าอาจจะเป็น cash cow ในระดับหนึ่งนะเขาให้เงินสนับสนุนเป็น
ค่ะ
loan บ้าง หรือว่าเป็นเงินให้เปล่าบ้าง
อืม
ธุรกิจจีนถึง ใหญ่โตมี economic of scale แล้วก็แข่งขันทั่วโลกได้
อืม
อันนี้เป็นประเด็นหลักทำให้บ้านเราเนี่ยคำถามที่คุณอ๋อยถามเมื่อกี้นี้ว่า
ค่ะ
เฮ้ยทำไมสตาร์ทอัพเราดูเหมือนแผ่วๆไปก็เป็นเพราะอย่างเงี้ยครับคือเราไม่ได้ขาดเงินประเทศไทยไม่ได้ขาดเงินมีเงินอยู่
ค่ะ
แต่ว่าการ match กันระหว่างคนที่มีไอเดียกับนักลงทุนที่กล้าลงทุนและยอมความเสี่ยงเนี่ยมันยังไม่มี
ค่ะ อืม
ลิงก์ตรงนี้มากครับผมครับ
ค่ะ ตอนนี้เงินบาทไทยเนี่ยแข็งค่าที่สุดในรอบปีเลย หลุด 33 บาทไปแล้วประมาณ
ครับ
32 กลางๆ ถ้าเราเห็นเงินบาทแข็งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออเศรษฐกิจดีหรอเงินไหลเข้าหรอทำไมเงินบาทเราถึงแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ
ครับ ครับ ครับ
แต่ในความเป็นจริงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบาทถึงแข็งค่าขนาดนี้คะ
ครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังๆเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยด้วยภาพเศรษฐกิจที่จริงๆเราดูค่อนข้างซึมเศร้านะในขณะที่ถ้าโลกเนี่ยก็มีความค่อนข้าง
ค่ะ อืม
เสี่ยงมากขึ้นจากคุณทรัมป์นะครับผมปั่นป่วนอะไรต่างๆ
ปั่นป่วน ค่ะ
แต่ว่าในกรณีของโลกโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยก็คือว่าเพราะภาษีการค้าเขาเนี่ยตามหลักการเนี่ยมันควรจะต้องทำให้เรื่องของเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น
ค่ะ
พอเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยก็ลดดอกเบี้ยได้ลำบากมากขึ้น
ค่ะ
ในขณะที่บ้านเราในเศรษฐกิจอย่างที่เราคุยกันมาหลาย episode แล้วเนี่ยก็
อืมอืม
มีความเสี่ยงมากขึ้นแบงก์ชาติก็ลดดอกเบี้ยให้แล้ว 50 bip ในปีนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีความเป็นไปได้อีกที่จะลงอีกครั้ง
ค่ะ
2 ครั้งอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยจริงๆตามเรื่องของกระแส fund flow เนี่ยมันควรที่จะเป็นเงินที่อ่อนลง
อืม
เพราะว่าเงินก็จะเหมือนน้ำแต่ว่ากลับกันก็คือต้องไหลจากที่ที่ให้ ผลตอบแทนน้อยกว่าไปสู่ที่ที่ผลตอบแทนสูงกว่าอเมริกาดอกเบี้ยเขาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
4.5 4.4% ใช่ไหมฮะบ้านเราเนี่ยดอกเบี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
1.75 แล้วก็จะมีแนวโน้มที่จะลงต่ำกว่านี้ไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับผมฉะนั้นด้วยภาพเช่นนี้เนี่ยมัน
ค่ะ
ก็ควรที่จะไหลจากบ้านเราไปฝั่งของบ้านเขานะครับผม
จริงๆคือเงินต้องไหลออกบาทต้องอ่อน
บาทต้องอ่อนใช่รวมไปถึงเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ยถ้าในภาพต่อไปเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจโลกที่ชะลอลงรวมถึงความเสี่ยงสงครามการค้าเนี่ย
อ่า อืม
ตามหลักการก็คือว่าตัวการค้าก็คงน้อยลงตัวรายได้จากการเรียกว่าส่งออกแล้วก็รวมไปถึงท่องเที่ยวน่าจะน้อยลงนะครับผมมันมีปัจจัยโดยเฉพาะบางส่วนในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเรื่องการค้า
ที่ทำให้แข็งใช่ไหม
ที่ทำให้แข็งใช่
อา
อย่างเรื่องการค้าการลงทุนเนี่ยมันคือเรื่องของการเร่งการส่งออก ส่วนเรื่องท่องเที่ยวนะครับผมเราก็เห็นทรายว่านักท่องเที่ยวหลายที่โดยเฉพาะจีนเนี่ยก็เข้ามาบ้านเราน้อยลง
ค่ะ
ในภาพอื่นๆด้วยก็คือว่าเขาก็อาจจะอยากที่จะท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้นรวมถึงก็เบื่อไทยละนะก็อาจจะอยากจะไปที่อื่นอย่างเช่นตัวญี่ปุ่น
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าเกาหลีต่างๆมากขึ้นนะครับผมนะก็เลยกลายเป็นภาพว่าเข้ามาในเมืองไทยน้อยลงนะฮะรวมถึงเรื่องของภาพใหญ่นักท่องเที่ยวโดยภาพรวมเศรษฐกิจเริ่มชะลอก็เริ่มมาน้อยลงด้วยเช่นกันนะฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อา
ฉะนั้นในระยะต่อไปเรายังเชื่อว่าเงินที่ไหลเข้าจากตัวเรื่องของฝั่งด้านการค้าการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะน้อยลงบ้าง
จะน้อยลงค่ะ
ส่วนเรื่องการลงทุนเนี่ยอันนี้คาดการณ์ค่อนข้างยากแต่ก็เริ่มเห็นทรายของการลดลงคือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเดือนเมษาต่อเดือนพฤษภาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เงินไหลเข้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะก็คือเข้ามาซื้อการเข้ามาตลาดพันธบัตรโดยเฉพาะตลาดสั้นเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเข้ามาเก็งกำไรค่าเงิน
อืม อืม
นะครับผมคือเขามองว่าความเสี่ยงอเมริกามีมากขึ้นซึ่งก็อย่างที่เรียนไปว่าจริงๆดอลลาร์ควรจะแข็งค่าเงินสกุลอื่นควรจะอ่อนแต่กลับกลายเป็นว่าดอลลาร์อ่อนค่าเงินอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่าเงินอื่นแข็ง
แข็งขึ้นโดยเฉพาะเอเชียเพราะว่าคุณทรัมป์รวมถึงคุณสกอตต์เบเซนต์ใช่ไหมรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับผมว่าอยากให้ดอลลาร์อ่อนเพื่อที่จะทำให้ส่งออกได้มากขึ้นโดยที่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันว่าในฝั่งของไทยเนี่ยก็เคยโทรมาคุยกับทางฝั่งของรัฐมนตรีคลังบ้านเรานะฮะแล้วก็บอกว่าอยากให้ค่าเงินอ่อนนะฮะในช่วงแรกๆที่เราจะส่งข้อเสนอไปเจรจาการค้าไอตัวภาษี
อา อา ค่ะ อื ม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
reciprocal tariff อะไรเลยนะครับผม
ค่ะ นั่นก็แปลว่าประเด็นสงครามการค้ามันสะเทือนอัตราแลกเปลี่ยน
ใช่
ค่าเงินบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นจากปัจจัยพื้นฐานมันควรจะอ่อนก็กลายเป็นแข็งนะคะแล้วก็ไม่ได้แข็งเพราะเศรษฐกิจดีแข็งเพราะนโยบายที่มันผันผวนเร่งการส่งออก
ใช่ ครับ ครับ ใช่
มีเงินเข้ามานะคะมันก็เลยเป็นแบบนั้นแต่
ครับ ครับ
InnovestX มองยังไงว่าจะแข็งไปขนาดไหนตอนนี้หลุด33แล้วนะคะเราเห็นต้นปีประมาณ34บาทกว่าๆนะเกือบๆ35เลยนะคะก็มาเหลือ32กลางๆแล้วนะคะ
ครับ
จะแข็งสุดหรือยังตอนนี้หรือว่ากรอบมันเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มมันจะมีโอกาสอ่อนได้ไหมคะ
ครับก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าเราเชื่อว่าช่วงนี้น่าจะแข็งค่อนข้างมากนะครับผมก็
ค่ะ อือฮึ
ในระยะต่อไปเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นสัญญาณของการเริ่มอ่อนค่าลงบ้างนะครับผมนะก็จากประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของดอลลาร์ที่น่าจะมีแนวโน้มที่อ่อนค่าลงในระยะต่อไปนะครับผมแต่ว่าต้องดูดีๆมากขึ้นว่าเขาจะสามารถทำได้ไหมนะครับผมอันนี้อันที่1สาเหตุหลักๆก็คือว่า
ค่ะ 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 อืม
ถ้าเราเห็นภาพว่าตัวเรื่องของตัวธนาคารกลางอเมริกาเนี่ยยังต้องคงดอกเบี้ยอยู่ในขณะที่อื่นลดดอกเบี้ยลงต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
ยังไงเนี่ยดอลลาร์ควรที่จะต้องแข็งค่าขึ้นบ้างรวมไปถึงเรื่องของภาพของสงครามการค้าที่น่าจะลดทอนความตึงเครียดลงอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของตัวด้านการส่งออกนะซึ่งเรามองภาพว่าการส่งออกที่เคยดีอยู่ในช่วงนี้จะเริ่มลดลง
อะฮะ ค่ะ เริ่มแผ่ว
แผ่วลงในระยะถัดไปนะครับผมก็จากที่เราเคยมองว่าส่งออกเป็น
อืม
10% ในช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะเริ่มเข้าสู่ศูนย์หรือติดลบในช่วง
ค่ะ
Q3 Q4 ก็จะทำให้ตัวเรื่องของรายได้การส่งออกน้อยลงนะครับผมนะประเด็นที่3ก็เรื่องของการลงทุนเคลื่อนย้ายนะครับผมก็เงินทุนเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเริ่มบรรเทาลงแล้วนะฮะจากการที่ดอลลาร์มีสิทธิ์ที่จะต้องแข็งค่าขึ้นตามที่ได้เรียนไปนะครับผมแต่ก็ต้องเรียนว่าในฝั่งของด้านเงินลงทุนเนี่ยการเคลื่อนย้ายเงินทุนเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคุณทรัมป์เลยนะฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
ในมุมที่เรามองเนี่ยเรามองว่าสถานการณ์เนี่ยสงครามการค้าน่าจะดีขึ้นในระยะต่อไปคือไม่ได้ดีขึ้นมากแต่ว่าเรื่องของการเจรจาที่จะให้เสร็จภายใน90วันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
คงไม่เสร็จได้โดยง่ายคงจะต้องมีการเลื่อนออกไป
อือฮึ ค่ะ
และรวมถึงโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเดือนมิถุนาต่อกรกฎาเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราน่าจะเห็นการที่ทางฝั่งของคุณทรัมป์กับคุณสีจิ้นผิงเนี่ยเข้ามาคุยกันมาเจรจากันได้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นทรายภาพเช่นนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นภาพที่ดีขึ้นต่อภาพของโลกนะฮะแล้วก็เม็ดเงินเนี่ยอาจจะเริ่มกลับไปในอเมริกามากขึ้นบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าประเด็นในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงครับแต่ว่าในเชิงการค้าและก็การท่องเที่ยวเนี่ยเราเชื่อว่ากระแสเงินทุนเข้าประเทศไทยน่าจะชะลอลงในระยะต่อไปครับ
อืม อือฮึค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสั้นๆตรงนี้ว่าแล้วบาทควรจะมีลักษณะอย่างไรถึงจะดีต่อเศรษฐกิจเราส่งออกเยอะเราควรให้บาทอ่อนไหมแต่ว่าเรานำเข้าน้ำมันเรานำเข้าเชื้อเพลิงการที่บาทแข็งเราก็เหมือนได้ถูกลง
ครับ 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 ครับ
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียจริงๆที่เหมาะสมมันควรอยู่ในเทรนด์ประมาณไหนคะดร.ออสติน
ผมมองว่าถ้าเราค่อยๆให้ตัวเรื่องของค่าเงินเราเนี่ยอ่อนค่าลงสะท้อนความเป็นจริงมากขึ้นทำให้ไอตัวค่าเงินเมื่อเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งโดยภาพรวมที่ในเชิงของนักเศรษฐศาสตร์จะมีดัชนีที่เรียกว่าดัชนีค่าเงินบาท
ค่ะ
นะฮะ nominal effective exchange rate คือเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งเนี่ยมันจะค่อยๆกลับไปสู่สมดุล
ค่ะ
ตอนนี้มันอยู่แถวๆ120 กว่าๆมันต้องค่อยๆกลับไปที่100นะครับผมซึ่งระดับนั้นเนี่ยฟังแล้วอาจจะตกใจนิดนึงแต่ว่า
ค่ะ อะฮะ
ตัวเรื่องของบาทต่อดอลลาร์และถ้าเทียบง่ายๆเนี่ยอาจจะไปอยู่แถวๆ44 45 ด้วยซ้ำนี่คือค่าที่ควรปกติเทียบกับคู่ค้าคู่แข่งนะครับผม
โอ้โฮ อะฮะ
และถ้าดูจากในเรื่องของเงินเฟ้อเราที่ต่ำมากเรื่องของความเสี่ยงต่างๆมันก็บ่งชี้ว่า
อืม ค่ะ
ตัวนโยบายการเงินเนี่ยเราค่อนข้างตึงตัวนะครับผมซึ่งมันก็ควรที่จะผ่อนคลายมากขึ้นครับผมครับ
อะฮะ อา มาที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบ้างนะคะ เดี๋ยวเราคงได้คุยลง detail เกี่ยวกับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการคัดเลือกผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนต่อไปนะคะแบงก์ชาติกับค่าเงินมันเกี่ยวกันโดยตรงเลยไหมคะดร.คะ
ครับ ก็ค่อนข้างตรงเลยนะฮะเพราะว่าแบงก์ชาติก็คือคุมตัวเรื่องของนโยบายการเงิน
ค่ะ ค่ะ
หลักๆก็คือการปล่อยปริมาณเงินเข้าสู่ระบบนะครับผมถ้าเผื่อปริมาณเงินเนี่ยมันมากมันน้อยเนี่ยมันก็กระทบต่อทั้งเงินเฟ้อคือในประเทศกระทบต่อค่าเงินก็คือในต่างประเทศนะครับซึ่งค่าเงินนี่ก็จะไปเกี่ยวข้องกันในเรื่องของตัวการเกินดุลการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดการส่งออกอะไรต่างๆผู้ว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาในช่วงการเปลี่ยนของโลกนโยบายการเงินต้องมีการปรับเปลี่ยนถ้ายังอยู่แบบเดิมเศรษฐกิจก็ยิ่งแย่มากขึ้นนี่แค่ภาพแบบเดิมยังแย่อยู่แล้วแล้วในระยะต่อไปจะยิ่งไม่แย่กว่านี้เหรออันนี้ก็เป็นภาพที่เราควรจะต้องเห็นภาพในตรงนี้ครับผมครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยถูกจับจ้องมากเป็นพิเศษเลยนะคะไทม์ไลน์ก็คือ 20 มิถุนายนก็จะมีการเลือกผู้สมัครนะคะเตรียมตัวที่จะสัมภาษณ์
ครับ
แล้วก็จะมีการแสดงวิสัยทัศน์คือ 24 มิถุนายน คือเดือนมิถุนาเนี่ยเราเห็นหน้าค่าตาชัดเจนแล้วว่าใครนะคะแล้วก็สุดท้ายแคนดิเดตที่จะได้ชิงตำแหน่งผู้ว่าเหมือนจะเหลือ2คนใช่ไหมคะดร.
ครับ
แล้วก็จะต้องมีการเลือกจาก2คนนั้น
ครับก็จริงๆก็คือแล้วแต่ว่าเป็น shortlist ทางคณะกรรมการคัดเลือกนี่เขามองว่าใครที่เหมาะสมแต่หลักๆก็คือน่าจะมี2คนแล้วก็ส่งให้ทางฝั่งของรัฐมนตรีคลังนำเสนอต่อทางฝั่งของครม.
ค่ะ ค่ะ
ตัดสินอีกทีหนึ่งครับผมครับ
ก็ประมาณสักกรกฎา
ครับ
ก็น่าจะทราบชัดเจนนะคะทีนี้ตอนนี้ค่ะมากหน้าหลายตามากๆเลยนะคะก็มีทั้งฝั่งของแบงก์ชาติเองฝั่งของกระทรวงการคลังนะคะหรือว่านักเศรษฐศาสตร์บุคคลภายนอกนะคะที่เราเห็นกันในข่าวเนี่ยมันมีความสำคัญเหมือนที่ดร.บอกคือตอนนี้โลกมันเปลี่ยน
ครับ ครับ ครับ
มองยังไงบ้างว่าผู้ว่าคนต่อไปจะเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนในอดีตเลยไหมโอ้โห20กว่าคนที่ผ่านมายุคนี้เป็นยุคที่สำคัญมากๆเลยไหมสำหรับตำแหน่งนี้ค่ะ
ก็สำคัญมากนะครับผมก็อย่างที่คุณอ๋อยได้เรียนมาเลยโดยเฉพาะยิ่งก็คือในยุคการเปลี่ยนแปลงของโลกเนอะแค่รูปแบบแบบเดิมนี่มันก็ยากอยู่แล้วเกิดสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
VUCA ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
volatility ความซับซ้อนผันผวนไม่แน่นอนอึมครึมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมนะแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงของตัวภูมิรัฐศาสตร์โลกโดยเฉพาะตัวสงครามภาษีของทรัมป์เนี่ยในช่วง2ปีข้างหน้าเศรษฐกิจจะค่อนข้างแย่นะครับผมฉะนั้นการเชื่อมโยงกันระหว่างทางฝั่งของภาครัฐรัฐบาลกับทางฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งมีประเด็นมาอย่างต่อเนื่องในยุคที่ผ่านมา
ใช่ ต้องมีการสอดประสานกันมากขึ้น
ยุคใหม่คนใหม่จะต้องสอดประสานมากขึ้น
ใช่ใช่ครับผมฉะนั้นด้วยภาพเช่นนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าผู้ว่าท่านใหม่เนี่ยนะครับผมจะมีเรื่องของการประสานกับทางฝั่งของในฝั่งของรัฐบาลรวมถึงทางกระทรวงการคลังได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะก็มีบางท่านก็มาจากกระทรวงการคลังด้วยเหมือนกันนะครับหรือบางท่านก็เคยทำงานอยู่ที่กระทรวงการคลังก็มีนะครับผมนะรวมไปถึงก็
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ในอีกทางหนึ่งก็คือจะต้องมีความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเผื่อกลายเป็นว่าคนมองว่าเฮ้ยเป็นคนของคลังเป็นคนของรัฐบาลเกินไป
กำลังจะคุยเลยว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นมันเป็นไปได้มาสมมตินะว่าเอ๊ะคลังเขาอยากให้มันสอดประสานก็ต้องเอาคนของตัวเองแต่ในความเป็นจริงคือมันต้องมีความอิสระและมีความน่าเชื่อถือด้วย
ครับ
ถูกไหมคะคือนโยบายอาจจะไปด้วยกันได้แต่คนคนนั้นก็ไม่ใช่ดูว่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ <laughs> ก็อย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าเท่าที่ดูใน
อ่า
shortlist มาทุกท่านเนี่ยก็ดูว่าก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งฉะนั้น
ค่ะ อ่า เก่งทุกคนแน่นอน็ <laughs> ค่ะ
ก เก่งทุกคนนะฮะก็ทำให้ก็อาจจะดูมองว่าเรื่องของการที่จะหันไปในเชิงของนโยบายในเชิงของประชานิยมหรือว่าหันไปเน้นในเรื่องของการเติบโตเกินไปโดยไม่ดูเสถียรภาพเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะครับผมคือทุกท่านเนี่ยก็ผมมองว่าคือมี
ค่ะ อืม อืม
integrity หรือมีความอิสระหรือว่าทางวิชาการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระดับหนึ่งแล้วกันมีศักดิ์ศรีในเชิงวิชาการ
ค่ะ อืมอืม
ถ้าพูดอย่างนี้นะครับผมนะแต่ไงก็ตามเนี่ยประเด็นเนี้ยจะเป็นประเด็นที่อ่อนไหวค่อนข้างเยอะก็คงต้องติดตามดูนะฮะก็คือผู้ว่าก็จะต้องค่อนข้างยากในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
balance ระหว่างการที่จะต้องหันมา pro growth มากขึ้นอันนี้พูดตรงๆนะครับเพราะว่า policy แบบเดิมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ในเรื่องของภาพในระยะต่อไป
อืม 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 ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาแค่ในปัจจุบันเราก็จะเห็นภาพอยู่แล้วว่ามันทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีปัญหานะฮะคือการเติบโตเนี่ยไม่ได้เต็มที่เพราะว่าเน้นในเรื่องเสถียรภาพมากเกินไปแต่ถ้าเผื่อผู้ว่าท่านใหม่หันไปดูมีภาพว่าจะเน้นตัวเรื่องของการเติบโตโดยไม่เน้นเสถียรภาพควบคู่ไปเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ความเสี่ยงก็ดูมีมากขึ้นด้วยเช่นกันฉะนั้นการ
อืม
balance ระหว่าง2ด้านเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับผมก็ให้กำลังใจแล้วกันว่าผู้ว่าท่านใหม่ต้องทำงานยากขึ้นกว่าท่านก่อนๆแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะ ในช่วงกลางปีแบบนี้นะคะเราพูดถึงเรื่องของการลงทุนกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างไทย
ครับ
ESGX เนี่ยก็จะโยกย้าย LTF ได้ก็คือจะหมดสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะก็เลยอยากจะพาดร.แล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปงานนี้นะคะ
ครับ ครับ
สำหรับ Set in the City 2025 นะคะมา Up Skill Up Port ค้นหาทางเลือกใหม่แล้วก็เตรียมพอร์ตให้โตไปอีกขั้นหนึ่งคือในงานเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีครบทุกอย่างหุ้นทองกองทุนนะคะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ในการลงทุนต่างๆนะคะ DR พัฒนาและโอกาสใหม่ขยายเวลาเทรดนะคะ
อืม ครับ
สามารถจะไปช็อปกองทุนลดหย่อนภาษีไทย ESG แล้วก็ไทย ESGX กับ 14 บลจ.ชั้นนำแล้วก็สามารถโอนย้าย LTF ได้ในงานเลยตอนนี้หลายคนโทรมาถามแบบเอ้ยย้ายดีไหมย้ายดีไหม
ครับ อา ครับ
ไปงานนี้ก็รับรองได้ว่ามีคำตอบแน่นอนนะคะเพราะว่าไปเจอบลจ.ต่างๆครบถ้วนนะคะและนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ทางการเงินการลงทุนแล้วนะคะก็มีเรื่องของการให้ความรู้นะคะ50 session การสัมมนาการเวิร์กช็อปเข้มข้นนะคะ3เวทีที่จะมาอัปเดตเทรนด์การลงทุน upskill เสริมทักษะแล้วก็การใช้เครื่องมือเทรดในยุคใหม่ๆ60 speaker เห็นแล้วโอ้โหมีทั้งกูร
ครับ
ู นักวิเคราะห์
นักเศรษฐศาสตร์อะไรต่างๆครับ
กูรูใน ทุกด้านเลยนะคะแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์ด้านการเงินด้วยดร.ว่ามันเป็นจังหวะที่
ครับ
คนกำลังรู้สึกแบบต้องการข้อมูลไหมช่วงจังหวะนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเรารู้สึกว่ามันผันผวนเพราะด้วยนโยบายสงครามการค้าการลงทุนมันเปลี่ยนไป
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ ครับครับ
InnovestX เรายังไงคะคือคิดว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่เราควรจะไป up skill up port ตัวเองไหม
ครับก็แน่นอนนะจังหวะที่ดีมากนะครับผมจริงๆการลงทุนก็คงต้องลงทุนต่อเนื่องอยู่แล้วเนอะจะเรียกว่าออกจากการลงทุนเลยก็ไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาพที่มีความเสี่ยงในอนาคตนะครับผมจะเอาเงินฝังตุ่มอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะฮะเพราะว่า
ค่ะ เออ <laughs>
อย่างน้อยเนี่ยก็คือการที่ไปขวนขวายหาความรู้นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็หลังๆก็เขาก็จะมีนวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆนะครับผมซึ่งจะทำให้การลงทุนเราอาจจะ
อืม
protect downside ได้นะครับผมอย่างเช่นใน
อา
InnovestX เองเนี่ยเราก็เริ่มมีการออกที่เป็นหุ้นต่างประเทศนี่ก็เป็น
ค่ะ
option มากขึ้น DR เนี่ยเราก็มีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
option นี่ก็คือมองว่าเฮ้ยซื้อมาเนี่ยสามารถ
อืม
protect downside ได้นะครับผมถ้าเผื่อมันราคาหุ้นที่ตกต่ำกว่าที่มีการทำในสัญญาเนี่ยเราก็ได้ราคาในสัญญาสามารถไปขายแล้วก็ได้ราคาในสัญญาได้
ค่ะ ค่ะ อา
exercise นะฮะฉะนั้น
คือเครื่องมือมันเยอะให้เราบริหารจัดการไม่ใช่แบบเราต้องทนขาดทุนอยู่อย่างนั้นอา
เครื่องมือใช่ใช่ใช่ ใช่ก็คือไปเรียนรู้ไปพูดคุยกับทางฝั่งของตัวแทนของแต่ละ
ค่ะ อืม
โบรกเกอร์หรือแต่ละสถาบันการเงินเขาก็จะให้ความรู้ได้แม้กระทั่งการบริหารของ
แต่ละที่ ค่ะ
LTF หรือว่าที่จะไปในฝั่งของ
อืม
Thai ESGX อะไรต่างๆก็สามารถที่จะไปศึกษาหาความรู้แล้วก็เพื่อที่จะต่อยอดในเรื่องของการลงทุนได้ก็แนะนำว่าควรไปครับผมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ อา ค่ะ 70 บูธน่ะนะคะที่ไปอยู่ในงานนะคะเสวนาที่บอกว่ามี50 session นี่ก็มี Talk Stage Workshop Showcase นะคะคือใครที่อยากจะไปติดอาวุธรับมือการลงทุนในยุคใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะไปร่วมงานได้แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีโปรโมชั่นนะคะมีโปรโมชั่นสุด
ครับ
Exclusive นะคะถ้าเกิดว่าไปแล้วทำธุรกรรมภายในงานเนี่ยถ้าเปิดบัญชีหุ้นรับกระเป๋า
<laughs>
Invest Now เปิดบัญชี
ครับ
TFEX รับ Gift Voucher นะคะ เปิดบัญชีแล้วก็ลงทุนกับกองทุนรวมก็มี Gift Set กองทุนรวมให้ แล้วก็มีเปิดบัญชีมีโดนจากแอป OmWise ก็รับ Gift Voucher เหมือนกัน แล้วก็เปิดบัญชีหุ้นคู่อนุพันธ์ลุ้นรับเซอร์ไพรส์พิเศษ เปิด Secret Set 50 ปี เขามี Secret ด้วยนะ เดี๋ยวนี้ตลาดเขา
อ๋อเป็นตุ๊กตาอะไรอย่างงี้ ป่ะ <laughs> ครับ
in trend ด้วยนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ อยากให้ไปกันเยอะๆ ไปกันได้ที่งาน Set in the City 2025 2 วันเต็มเลยนะคะ เสาร์ 14 แล้วก็อาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม
ครับ
นะคะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น 5 สามย่านมิตรทาวน์นะคะ แล้วก็สามารถจะไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่ setinvestnow.com/setinthecity นะคะ รับฟรีกระเป๋า InvestNow ได้ที่หน้างานเลย งานนี้จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ครับ
ก็เรียกว่าช่วยบิวทำให้บรรยากาศช่วงนี้มันดูแบบคึกคักมากขึ้น
คึกคักมากขึ้นครับครับครับ
แต่จริงๆ Set in the City ก็มีทุกปี
ครับ
ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะดร.การลงทุนสั้นๆตรงนี้หลังจากนี้ไปที่สถานการณ์การสงครามการค้ามันดู ชะลอลงนิดๆมันจะดีขึ้นไหมคะความผันผวนมันจะ
ครับ ก็
หยุดลงบ้างไหม
ถ้าในทรายในสิ่งที่เรา
ค่ะ
มองนะครับผมรวมถึงแอบลุ้นนิดนึงก็คือว่าความรุนแรงมันน่าจะเริ่มบรรเทาลงนะครับผมเพราะว่าคุณสีจิ้นผิงกับคุณทรัมป์เนี่ยเขาอยากเจอกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวคงได้เห็นสัญญาณที่ดีขึ้นในแง่นี้แต่ว่าก็ต้องเรียนว่าในภาพใหญ่เนี่ยคุณทรัมป์เขาก็ยังคงในเรื่องของตัวสงครามการค้าโดยเฉพาะภาษีมันแน่นอน4ปีเนี่ยมันมีแต่ความผันผวน
ค่ะ อืม ค่ะ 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 คือมันลากยาวแน่แหละ <laughs>
มากขึ้นแน่นอนแต่ว่าถ้าคนเก่งคนฉลาดเนี่ย
ค่ะ อา
ระหว่างผันผวนในแต่ละจุดเนี่ยสามารถที่จะหาช่องทางในการลงทุนได้นะครับผม
อืม อืมค่ะ
แต่ต่อให้เราไม่ตามขนาดนั้นเนี่ยการลงทุนระยะยาวก็ยังค่อนข้างดีฉะนั้นรูปแบบการลงทุนแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับผมแล้วก็มีการปรับพอร์ตหรือว่ามีการกระจายการลงทุนให้เหมาะสมเพื่อที่จะประกันในเรื่องของความเสี่ยงในอนาคตได้แล้วก็รวมถึงได้
อืม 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 ค่ะ
return ในอนาคตได้ด้วยเช่นกันครับผมครับ
ค่ะ